ระบบเจ้าสำนักต่างมิติ ตอนที่ 98 เหอะแค่มีคนมาเพิ่มอย่าได้ใจไปเลยวันนี้ไม่ว่ายังไงพวกเจ้าก็ต้องตายมือสังหารทั้งสามคนที่เห็นว่าคนจากหอผู้พิทักษ์มาถึงแล้ว แม้จะมีจำนวนมากแต่ไม่มีท่าทีว่าจะถอย ก็แน่นอนว่าประเด็นสำคัญอยู่ที่ระดับฝีมือแม้คนจากฝ่ายหอผู้พิทักษ์และกลุ่มของเหยอกังจะมีจำนวนมากกว่าหลายเท่า แต่ก็ยังเป็นแค่ระดับจิตยุทธ ความต่างด้านจำนวนเช่นนี้ไม่นับว่าเป็นปัญหา แต่มันยังมีบางอย่างที่ทำให้กลุ่มมือสังหารร้อนรนอยู่บ้างก็คือตอนนี้ทางหอผู้พิทักษ์ได้รู้ตัวเรื่องการบุกรุกของพวกมันแล้ว หากมีกำลังเสริมมาอีกจะเป็นฝ่ายพวกมันเองที่จะถูกกดดันที่สำคัญเลยหากศิษย์สายตรงลำดับที่หนึ่งอย่างลีหลินเทียนลงมือเอง ถึงตอนนั้นก็จะมีบรรพชนยุทธสองคนในฝ่ายของเหยอกังถ้าเป็นแบบนั้นต่อให้เป็นคนโง่เขลาก็ยังดูออกเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น ลงมือเลยเรารอช้ากว่านี้ไม่ได้แล้วหนึ่งในมือสังหารเอ่ยขึ้นพลางออกตัวนำพรรคพวกอีกสองคนพุ่งเข้าเข่นฆ่าคนจากหอผู้พิทักษ์ที่ขวางทางพวกมันอยู่ในทันที ความโหดเหี้ยมที่เกิดขึ้นอย่างปุบปับนี้ทำให้เหยอกังที่อยู่ด้านหลังสีหน้าหม่นลงอย่างมาก เรื่องที่เกิดขึ้นนี้แม้จะไม่ได้เป็นความผิดของพวกเขาแต่ก็สามารถพูดได้ว่าพวกเขาเป็นต้นเหตุ หากมือสังหารโลหิตพวกนี้ลงมือเข่นฆ่าคนจากหอผู้พิทักษ์แล้วแล้วก็พวกเขาคงจะรู้สึกผิดไปตลอดชีวิตแน่โดยเฉพาะสนมซูที่มีจิตใจดีกว่าคนในวังทั่วไป ดังนั้นทันทีที่อีกฝ่ายลงมือเหยอกังจึงฝากองค์ชายที่อยู่ในอ้อมหม้อของตนให้กับคนจากหอผู้พิทักษ์คนหนึ่งที่อยู่ใกล้เขา จากนั้นก็เดินหน้าเข้าแลกกับมือสังหารในทันที และแม้จะตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วแต่มันก็ยังไม่ทันการลงมือของอีกฝ่ายอยู่ดีในจังหวะที่เหยอกังส่งเด็กชายให้กับคนจากหอผู้พิทักษ์อยู่นั้น มือสังหารที่เป็นผู้ลงมือก็มาถึงตัวแผงหน้าห้าคนที่อยู่ใกล้กับมันที่สุดแล้ว ไม่รอช้ามือสังหารคนนั้นก็ใช้ออกด้วยกระบวนท่าสังหารในทันทีมือไม้ของมันเคลื่อนไหวไปมาดุจเงาพลายมือไม้ที่เคยว่างเปล่าก็พลันปรากฏมีดเงาวาวอยู่ในมือทั้งสองข้างตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ การชักมีดที่เงียบงันนี้ทำเอาคนจากหอผู้พิทักษ์รู้สึกถึงลมหายใจแห่งความตาย ต่างรีบกระโดดออกไปคนละทิศคนละทางเห็นแบบนั้นมือสังหารที่เห็นเหยื่อตัวจ้อยที่แตกกระเจิงไปก็ไม่ได้มีท่าทีวอกแวกมันยังคงเดินหน้าต่อไปยังทิศเดิม มือสังหารอีกสองคนเองก็ไม่คิดจะยืดเยื้ออีกต่อไปทั้งสองคนต่างระเบิดพลังพุ่งตัวตามมือสังหารคนแรกไปอย่างติดๆกลิ่นอายสังหารอันเลือดเย็นแผ่ซ่านกระจายไปทั่วโดยมีมือสังหารทั้งสามเป็นศูนย์กลาง บัดซบเจ้าตัวอุบาทพวกนี้คิดจะสังหารแต่เด็กน้อยเพียงเท่านั้นขวางเอาไว้เร็ว คนจากหอผู้พิทักษ์เห็นการกระทำของอีกฝ่ายก็คาดเดาได้ทันทีถึงจุดประสงค์ของอีกฝ่าย พวกเขาทั้งโกรธทั้งเจ็บใจโกรธที่อีกฝ่ายคิดจะลงมืออำมหิตกับเด็กตัวน้อยเจ็บใจที่อีกฝ่ายไม่สนที่จะไล่ล่าพวกเขาหลังจากหลบหลีกไป มันราวกับว่าอีกฝ่ายไม่ได้เห็นพวกเขาอยู่ในสายตา กล้าดีไงมาเมินพวกเรากลุ่มผู้พิทักษ์ต่างใช้วิชาของตนออกมาอย่างดุดันดาบกระบี่หอกทวนถูกฟาดฟันเข้าใส่มือสังหารทั้งสามอย่างบ้าคลั่ง พวกอ่อนหัดสามมือสังหารระเบิดพลังปราณออกมาอีกรอบหนึ่งก่อนจะใช้ความเร็วของตนปัดป้องการโจมตีที่เหมือนห่าฝนที่ซัดใส่พวกเขาอย่างไร้รอยขีดข่วน มีเท่านี้ใช่ไหมถ้างั้นก็ลงนรกไปซะหลังจากสกัดกั้นการโจมตีทั้งหมดแล้วมือสังหารที่อยู่หน้าสุดก็ลงมืออีกครั้งเป้าหมายคือกลุ่มคนของหอผู้พิทักษ์ที่เข้าโจมตีมัน เกิดหึ่งขึ้นครั้งหนึ่งก่อนที่ร่างกายของมือสังหารคนนั้นจะเกิดพลาเบลอไปอย่างประหลาด เพียงพริบตาเดียวสายเลือด10 กว่าสายก็พลันสาดกระเซ็นเต็มอากาศ พร้อมกับร่างของมือสังหารคนนั้นที่เป็นดุจดังเงาดำไร้กายาหายไปปรากฏขึ้นที่ด้านหลังคนเหล่านั้น คนจากหอผู้พิทักษ์10 กว่าคนต่างล้มทรุดลงกับพื้นบนร่างกายปรากฏรอยบาดลึกอันเฉียบคมกันคนละรอย แต่ละคนร่างอาบโชกไปด้วยเลือด เห็นภาพตรงหน้าคนอื่นๆจากหอผู้พิทักษ์ต่างพากันใจหายวูบพวกเขาถึงกับต้องกลืนน้ำลายลงคอไปด้วยความตึงเครียด ระหว่างนั้นจังหวะที่เหล่าผู้พิทักษ์กำลังชะงักไปมือสังหารที่ลงมือเมื่อครู่ก็เห็นโอกาสที่จะใช้จังหวะนี้พุ่งตัวเข้าสังหารองค์ชายน้อยที่เป็นเป้าหมาย แต่ก็ได้แค่คิดจังหวะที่อีกฝ่ายลงมือไปเมื่อครู่เหยอกังเองก็ปลดเปลื้องภาระการปกป้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหยอกังพุ่งเข้าใส่มือสังหารคนนั้นอย่างดุดัน เกร้งเกร้งเกร้งเสียงมีดเหล็กกระทบกันอย่างต่อเนื่องพลันดังขึ้นพร้อมกับเสียงสั่งการของเหยอกัง ทุกคนข้าจะจัดการเจ้านี่เองพวกเจ้าไปช่วยเหลือคนจากกลุ่มผู้พิทักษ์จัดการกับมือสังหารโลหิตอีก2คนที่เหลือ ระหว่างพูดมีดในมือของเหยอกังก็ยังคงสะบัดไปมาอย่างไม่หยุดยั้งกดดันมือสังหารตรงหน้าให้ล่าถอยอย่างต่อเนื่อง เฮ้อคิดอะไรโง่ๆคิดว่าแค่รั้งข้าไว้คนเดียวแล้วคนอื่นๆจะถูกจัดการได้อย่างนั้นหรือไงโง่เขลานักมือสังหารที่พัวพันกับเหยอกังกล่าวอย่างดูแคลน พอมือสังหารคนนั้นพูดจบก็ราวกับรู้กัน มือสังหารอีก2คนที่ถูกล้อมปราบอยู่พลันร่างกายพล่าเลือนไปเหมือนกับมือสังหารคนแรก เห็นแบบนั้นฝั่งกลุ่มผู้พิทักษ์และลูกน้องของเหยอกังต่างก็วางท่าร่างที่ตนเชี่ยวชาญกันอย่างสุดความสามารถ เมื่อครู่พวกเขาได้เห็นความสามารถนี้ไปแล้วหากพวกเขาไม่ระวังอาจจะถูกเชื่อไปอย่างง่ายๆแบบคนอื่นเมื่อกี้ก็เป็นได้ จังหวะนั้นเองร่างผ้ามัวทั้งสองก็ดุจดังเงาพลายภาพซ้ำเกิดขึ้นอีกครั้งคนกว่า30คนต่างถูกใบมีดที่มองไม่เห็นพุ่งเข้าเชือดเฉือนอย่างไร้แรงต่อต้าน สายโลหิตหลายสายต่างสาดกระเซ็นออกมาราวกับน้ำพุขนาดเล็ก แต่ก็นับว่าโชคยังดีถึงแม้จะไม่สามารถตอบโต้อีกฝ่ายไปได้แต่ด้วยการตั้งท่ารับมืออย่างระมัดระวังของพวกเขา ทำให้จังหวะที่ถูกฟันแต่ละคนก็เบี่ยงตัวออกจากจุดสำคัญจึงทำให้พวกเขาไม่ได้เจ็บหนักอะไรมากมายนัก ดังเช่นกลุ่มแรกที่โดนวิชามีดแบบเดียวกันเข้าไป แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นการถูกโจมตีไปเช่นนี้ก็เท่ากับว่าพวกเขาเสียจังหวะไปแล้ว มือสังหารทั้งสองได้ใช้จังหวะนี้ฝ่าวงล้อมออกมาพุ่งตัวเข้าหาองค์ชายตัวน้อยในบัดดล เยอะกังใจหล่นวูบที่ได้เห็นภาพนั้นเพราะจากจุดของมือสังหารไปยังจุดที่องค์ชายน้อยอยู่ ไม่มีใครอยู่เป็นขอนไม้ขวางพวกมันเลยแม้แต่คนเดียว ช่างเป็นสถานการณ์ที่ผิดพลาดยิ่ง เงาดำสองสายเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วอย่างไม่รีรอ เยอะกังได้แต่ตะโกนอย่างร้อนรนพร้อมกับพยายามที่จะเคลื่อนตัวเข้าไปขวางมือสังหารสองคนนั้น แต่ก็น่าเสียดายที่ด้วยระยะทางกับความเร็วของอีกฝ่ายบวกกับเขาที่ติดพันอยู่กับมือสังหารคนหนึ่งจึงทำให้เขาทำดังที่คิดไม่ได้ เสร็จละเพียงไม่ถึงอึดใจเงาดำสองสายก็มาถึงตรงหน้าของคนจากกลุ่มผู้พิทักษ์ที่อุ้มองค์ชายน้อยอยู่แล้ว พวกมันไม่ลังเลแม้แต่น้อยถึงอีกฝ่ายจะเป็นเด็ก มีดในมือก็พลันสะบั้นออกอย่างไร้ปราณี บัดซบไอ้พวกเดรัจฉานเอ๋ยผู้พิทักษ์คนนั้นสบถออกมาอย่างโกรธแค้นพร้อมกับระเบิดพลังออกมาอย่างสุดชีวิต เขาไม่ได้คิดที่จะสู้เพราะเขาเห็นแล้วว่าพลังต่างกันแค่ไหนเขาเพียงต้องการที่จะหนีจากเงื้อมมือมัจจุราชนี้ ตึงพื้นหินแตกร้าวเป็นเส้นสายพร้อมกับร่างหนึ่งร่างที่อุ้มเด็กน้อยไว้ในอกที่พุ่งปลิวออกไปราวกับกระสุนปืน หือดิ้นรนไปก็เปล่าประโยชน์มือสังหารทั้งสองไม่ต้องใช้ความพยายามมากมายนักเพียงสองอึดใจทั้งสองคนก็ปิดทางหนีผู้พิทักษ์คนนั้นได้อย่างไร้ทางไปต่อ ไม่พูดพร่ำทำเพลงใบมีดสี่เล่มของมัจจุราชก็พุ่งเข้าใส่ชายคนนั้นทันที คนจากกลุ่มผู้พิทักษ์ที่ไร้ทางหนีก็ไม่รู้จะทำเช่นไร จึงได้แต่กอดเด็กน้อยเอาไว้พลางถอยหลังไปทางหนึ่งอย่างต่อเนื่องหวังให้ตัวเขาไม่จบลงในครั้งเดียว เพราะทางที่เขาเลือกไปมีพรรคพวกของเขาอยู่เช่นกันหากตัวเขารอดจากดาบเดียวก็ยังส่งไม้ต่อให้พรรคพวกได้ จังหวะนั้นเองช่วงเวลาที่มีดทั้งสี่เล่มกำลังจะเข้าถึงตัวของผู้พิทักษ์คนนั้นเสียงคำรามกึกก้องของสัตว์ร้ายบางประเภทก็พลันกึกก้องขึ้นจากท้องฟ้า มือสังหารทั้งสองที่กำลังจะเข้าถึงตัวเป้าหมายผู้คนก็เห็นมังกรสี่ตัวบินฉวัดเฉวียนมาจากสองทิศทาง คู่หนึ่งเป็นมังกรสีน้ำเงินลึกล้ำราวกับมหาสมุทร คู่หนึ่งเป็นมังกรสีเขียวสดใสราวกับหมื่นพฤกษาในฤดูใบไม้ผลิ มองดูแล้วมังกรตัวสีเขียวจะดูตัวเล็กกว่าสีน้ำเงินอยู่พอสมควร ทั้งสี่ตัวทะยานลงจากท้องฟ้าอย่างสง่างามพุ่งเข้าขย้ำมือสังหารทั้งสองราวกับเป็นเหยื่อที่ถูกล่า เสียงขู่คำรามอันน่าหวาดหวั่นเกิดขึ้นอีกหนึ่งครั้งก่อนที่มังกรทั้งสี่จะกดมือสังหารทั้งสองลงกับพื้นอย่างไร้ปราณีท่ามกลางสายตาตะกะตะลึงของหนุ่มผู้พิทักษ์ที่ตกเป็นเป้าของมือสังหารเมื่อครู่ ตูมเกิดเสียงระเบิดขึ้นพร้อมกับหลุมสองหลุมที่มีร่างโชกเลือดนอนหน้าคว่ำอยู่ในนั้น ตึก ตึก จังหวะเดียวกันหลังจากเกิดเหตุการณ์กระทันหันนี้ขึ้นก็มีร่างสองร่างร่วงลงมาจากอากาศ ศิษย์น้องไม่เลวเลยฝ่ามือขนดมังกรของเจ้าสามารถเล่นงานบรรพชนยุทธได้ด้วย ศิษย์พี่ท่านล้อเล่นแล้วฝ่ามือขนดมังกรของท่านอาจารย์ดีเลิศขนาดไหนหากสร้างบาดแผลให้คนแบบนั้นไม่ได้ ไม่ต้องถึงมืออาจารย์หรอกศิษย์พี่รองคงกระแนะกระแหนข้าไม่เลิกเป็นแน่ ฮ่าฮ่าพวกเจ้านี่นะหลี่หลินเทียนยิ้มเอ็นดูให้กับศิษย์น้องของตน พวกเจ้าเป็นใครกันมือสังหารที่กำลังรั้งตัวเหยอกังไว้ตะโกนขึ้นอย่างไม่เชื่อสายตา เมื่อครู่เป้าหมายกำลังจะบรรลุอยู่แล้ว แล้วสองคนนี้โผล่มาจากไหนกันไม่นะหรือว่า เมื่อครู่ระดับพลังของหนึ่งในนั้นอยู่ในขอบเขตบรรพชนยุทธ ศิษย์ลำดับที่หนึ่งหรือ มือสังหารที่เหลืออยู่รู้สึกถึงความสิ้นหวังหากเผชิญหน้ากันตามปกติคงพอมีลุ้นที่จะทำภารกิจต่อหรือหลบหนีอยู่บ้าง แต่ไม่คาดคิดเลยว่าจู่ๆจะถูกเล่นงานทีเผลอเช่นนี้ ศิษย์สำนักเทียนหลงนั้นสินะพวกเราไม่จำเป็นต้องขัดแย้งกัน ข้าแค่มาทำงานตามรับสั่งกษัตริย์ของข้าไม่ได้มีเจตนาเป็นปฏิปักษ์กับสำนักเทียนหลงเพราะงั้นได้โปรดวางมือจากเรื่องนี้เถิดมือสังหารผู้นั้นพยายามหาทางเลี่ยงการปะทะกับหลี่หลินเทียนอย่างสุดความสามารถ หากเป็นปกติก็คงไม่คิดจะต่อรองอันใดหรอกเพียงแต่สถานการณ์นี้หนึ่งเดียวในดงมีดหากยังมีหอกที่คอยแหลมคมมาร่วมวงอีกอย่าว่าแต่ภารกิจเลย ชีวิตของมันก็คงไม่เหลือ ทางด้านหลี่หลินเทียนที่ได้ฟังคำพูดของอีกฝ่ายก็อยากจะเขวี้ยงอะไรสักอย่างใส่หัวอีกฝ่ายให้รู้แล้วรู้รอดไป ที่กับกลุ่มผู้พิทักษ์ที่ฝีมือได้กว่าคนพวกนี้กลับลงมืออย่างไม่ใส่ใจพอตัวเองเสียเปรียบกับคิดจะต่อรองไม่ให้ยุ่ง คงพวกนี้ใช้ตรกสุดยอดแบบไหนกัน พูดอะไรก็พูดไปเถอะถึงตอนนี้พวกท่านชายลำดับที่หนึ่งจะไม่ยื่นมือช่วยแกก็ไม่มีทางรอดอยู่ดีเยอะกันที่เห็นสถานการณ์พลิกกลับมาฝ่ายตนก็ไม่รอช้ารีบถีบตัวพุ่งเข้าใส่มือสังหารที่เหลืออยู่อย่างดุดัน เยอะกังอย่าอวดดีไปมือสังหารคนนั้นตอบโต้ด้วยวิชามีดของตนเช่นกัน ระหว่างนั้นเองช่วงที่ทุกสายตาต่างจับจ้องไปที่เหยอกังและมือสังหาร ร่างโชคเลือดในหลุมยุบก็มีการเคลื่อนไหวขึ้นมาโดยไม่มีใครเห็น และหลังจากสองคนที่สู้กันอยู่ออกกระบวนท่าสังหารกันอย่างออกรถร่างนั้นก็พลันเด้งตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว มันพุ่งตัวขึ้นจากหลุมแล้วตรงไปที่ชายจากกลุ่มผู้พิทักษ์คนหนึ่ง จะพูดให้ถูกมันพุ่งเป้าไปที่เด็กน้อยข้างๆเขาเสียมากกว่า ซึ่งก็คือองค์ชายน้อยนั่นเอง หลังจากถูกช่วยไว้เมื่อครู่คนจากกลุ่มผู้พิทักษ์เหมือนจะชะงักเท้าไปเพราะการเปิดตัวของหลี่หลินเทียน เขาจึงยังไม่ได้ขยับไปห่างจากมือสังหารมากนัก เพียงพริบตาเงาร่างโชคเลือดสายนั้นก็มาถึงหน้าองค์ชายน้อยโดยที่แม้แต่หลี่หลินเทียนก็ไม่อาจตอบสนองได้ทัน ฮ่าฮ่าเจ้าพวกโง่เขลามือสังหารที่ดวลมีดอยู่กับเหยอกังระเบิดหัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่งเมื่อเห็นว่าพวกของตนกำลังจะทำสำเร็จ แต่ก็ราวกับภาพซ้ำที่ฝังใจจังหวะที่คมมีดโค้งจะได้เข้าถึงตัวองค์ชายน้อยเสียงคำรามของมังกรก็กึกก้องอีกครั้ง โฮก คราวนี้มังกรที่ฉวัดเฉวียนลงมาไม่ใช่สีฟ้าหรือเขียวเช่นตัวก่อนหน้า เป็นมังกรสีน้ำตาลสุกใสราวกับคาราเมลน้ำผึ้ง อากตู้มอ ตึก ศิษย์พี่พวกท่านไม่รอข้าเลยนะเจ้าคะ น้ำเสียงน่ารักอ่อนหวานดังขึ้นพร้อมกับร่างอันเพรียวบางที่กระโดดลงมาจากหลังคา ฮ่าฮ่าหลี่ฟางเจ้ามาช้านะซูเหมยกล่าวขึ้นอย่างร่าเริงพลางเดินเข้าไปจูงมือหลี่ฟาง ระหว่างนั้นชายจากกลุ่มผู้พิทักษ์ที่ได้รับบทเรียนก็ไม่คิดจะอยู่ยืนโง่ๆอีกต่อไป เขารีบอุ้มองค์ชายน้อยไปรวมกลุ่มกับอื่นๆที่อยู่ไล่ๆซูเหมยข้าว่าเราประมาทกันไปหน่อยนะหลี่หลินเทียนกล่าวขึ้นอย่างรู้สึกผิดเห็นได้ชัดเลยว่าอีกฝ่ายที่ยังเคลื่อนไหวได้เป็นเพราะฝ่ามือขนดมังกรของซูเหมยยังรุนแรงไม่พอ ถึงยังไงอีกฝ่ายก็เป็นถึงบรรพชนยุทธพลังโจมตีของจิตยุทธคงไม่ทำให้ถึงตายในทีเดียวหรอกต่อให้โดนเข้าไปจังๆแต่พวกเขาดันประมาทไปเพราะเห็นอีกฝ่ายรับการโจมตีไปเต็มที่ ซูเหมยเองก็ได้แต่พยักหน้าตอบรับหลี่หลินเทียนนี่ถ้าหลี่ฟางไม่โผล่มาพอดีพวกเขาคงช่วยเด็กคนนั้นไม่ได้แล้ว บัดซบพวกแกต้องตายทั้งหมดเห็นการสังหารถูกขัดขวางอีกครั้งมือสังหารคนสุดท้ายก็เริ่มบ้าคลั่ง วิมานโลหิต มือสังหารเปิดใช้วิชาบางอย่างทำให้ทั่วร่างแผ่กลิ่นไอกระหายเลือดออกมาเป็นกลิ่นอายที่ทำให้คนที่อยู่ใกล้ๆรู้สึกระอักกระอ่วนยิ่ง ตูมเกิดแรงกระแทกจากคลื่นพลังออกมาซึ่งมาพร้อมกับความรู้สึกคลื่นเหียนและกลิ่นคาวเลือดเกิดเป็นอาณาเขตสีแดงฉานขนาดย่อม มันครอบคลุมพื้นที่โดยรอบกินรัศมีกว่า50เมตร ทุกคนถอยห่างจากอาณาเขตสีเลือดนี่เดี๋ยวนี้เลยเยอะกังตะโกนขึ้นอย่างร้อนรนก่อนจะปล่อยพลังของตนออกมา คนอื่นที่ได้ยินก็รีบทำตามที่เหยอกังบอกรีบตบเท้าถอยออกห่างจากอาณาเขตสีเลือดกันโดยไว เพียงแต่คนเตือนให้คนอื่นถอยกลับไม่ถอยเหยอกังควงมีดในมืออย่างชำนาญก่อนจะกระชับมันไว้แน่นวิ่งเข้าใส่มือสังหารอย่างไม่คิดชีวิต เห็นแบบนั้นหลี่หลินเทียนก็ขมวดคิ้วมุ่นเพราะจากที่อีกฝ่ายตะโกนเตือนให้คนอื่นๆถอยแล้ว มันน่าจะเป็นวิชาที่อันตรายไม่ใช่เหรอแล้ววิ่งเข้าไปแบบนั้นทำไม ด้วยความกังวลหลี่หลินเทียนจึงตะโกนถามไปว่า ท่านเหยอกังท่านวิ่งเข้าไปแบบนั้นจะไม่เป็นไรหรือ แต่ก่อนจะได้คำตอบบรรยากาศสีเลือดภายในก็ปั่นป่วนขึ้นมาอย่างกระทันหัน การเคลื่อนไหวที่ดูทื่อๆตรงๆของเหยอกังก็พลันเปลี่ยนไปจากเดิมที่พุ่งเข้าหามือสังหารเป็นเส้นตรง จู่ๆก็เปลี่ยนเป็นกระโดดไปทางซ้ายเคลื่อนย้ายไปทางขวา มองจากภายนอกก็ราวกับว่าเหยอกังกำลังเผชิญหน้ากับกระบวนท่าอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็น เกิดอะไรขึ้นนะศิษย์พี่ใหญ่ สู้เหมยอดไม่ได้ที่จะถามเมื่อเห็นว่าเหยอกังออกกระบวนท่าใส่อากาศ โดยที่มือสังหารอยู่ห่างจากเขาเป็น10 เมตร หลี่หลินเทียนก็ไม่รู้จะตอบยังไงเพราะเขาเองก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้เช่นกัน จึงได้แต่ส่ายหน้าและจับจ้องไปที่การต่อสู้ของเหยอกัง และเพียงไม่นานหลี่หลินเทียนก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่าง ข้ารู้แล้วเจ้าลองตั้งใจมองรอบๆตัวของท่านเหยอกังดูสิ ซูเหมยที่ได้ยินก็จ้องมองอย่างตั้งใจทางด้านหลี่ฟางเองก็ทำตามมองไปที่เหยอกังอย่างจับจ้อง สาวน้อยทั้งสองในตอนแรกก็ไม่เห็นอะไรแต่พอมองไปสักพักก็เห็นว่าทุกการเคลื่อนไหวที่เหมือนกับการหลบหลีกของเหยอกัง จุดที่เหยอกังหรือร่างกายของเขาเคยอยู่บรรยากาศสีเลือดนั่นเหมือนกับว่ามันบิดเบือนไปอย่างไม่ทราบสาเหตุ ราวกับว่ามีคมมีดที่มองไม่เห็นฟาดฟันเข้าใส่ชั้นบรรยากาศตรงนั้น นั่นในเวลาเจ้ามือสังหารนั่นขยับก็จะมีการโจมตีซูเหมยกล่าวขึ้นอย่างรู้แจ้ง นี่มันวิชาอันใดกันทำไมถึงได้ขี้โกงเช่นนี้หลี่ฟางย่นจมูกแล้วกล่าวอย่างไม่ชอบใจ กลิ่นอายของวิชานี้มันทำให้นางรู้สึกขยะแขยงยังไงไม่รู้ แต่จากที่ดูเหมือนว่าจะใช้การโจมตีแบบนั้นได้แค่ในอาณาเขตสีเลือดนั่นเท่านั้นนะซูเหมยกล่าว ข้าก็คิดแบบนั้นไม่งั้นคนอื่นคงโดนจู่โจมไปแล้วก็ได้แถมท่านเหยอกังเองก็บอกให้ทุกคนถอยห่างจากอาณาเขตนั่นด้วย เขาน่าจะรู้เกี่ยวกับวิชานี้อยู่แล้วเป็นแน่ แต่ข้าไม่เข้าใจเลยถ้ามันใช้ได้แค่ในอาณาเขตทำไมท่านเหยอกังถึงได้เข้าไปในอาณาเขตของอีกฝ่ายและอยู่ข้างนอกไม่ดีกว่าหรือหลี่หลินเทียนไม่เข้าใจการกระทำของอีกฝ่าย หรือว่ามันป้องกันการโจมตีจากด้านนอกซูเหมยสันนิษฐาน ไม่น่านะศิษย์พี่หลี่ฟางปฏิเสธความคิดของซูเหมยทันที ใครจะรู้ล่ะว่าแล้วซูเหมยก็เดินพลังภายในร่างของตนแล้วซัดฝ่ามือเทียนหลงออกไปโดยที่เล็งเป้าไปที่มือสังหาร ฟิว ปังฝ่ามือปราณยุทธน้อยๆระเบิดออกก่อนจะเข้าถึงตัวมือสังหารอยู่หลายเมตร ทำเอาอีกฝ่ายจ้องมาด้วยสายตาอาฆาต ก็โจมตีได้อยู่นะแต่เหมือนเจ้าหมอนั่นจะสกัดเอาไว้ซูเหมยเบ้ปาก เห็นการกระทำตั้งแต่ต้นของเหล่าศิษย์หลักทั้งสามเหยอกังก็ตะโกนอธิบายออกมา อาณาเขตของวิมานโลหิตมันสามารถเคลื่อนที่ตามผู้ใช้ได้ แบบนี้นี่เอง หมายความว่าไงหรือศิษย์พี่หลี่ฟางไม่ค่อยเข้าใจ ก็หมายความว่าหากท่านเหยอกังไม่เข้าไปสู้กับอีกฝ่ายเจ้ามือสังหารนั่นก็จะใช้อาณาเขตนั่นไปสังหารองค์ชายคนนั้นไง เพราะต่อให้มีคนคอยขวางถ้าองค์ชายนั่นอยู่ในอาณาเขตของมันก็ไม่มีอะไรขวางได้ ท่านเหยอกังจึงได้เข้าไปในอาณาเขตของอีกฝ่ายเพื่อรั้งมันไว้บวกกับหาวิธีจัดการไปในเวลาเดียวกันซูเหมยอธิบายราวกับผู้แตกฉาน แต่แบบนี้มันก็แค่ถ่วงเวลาไม่ใช่เหรอดูสิท่านเหยอกังเข้าใกล้อีกฝ่ายไม่ได้ด้วยซ้ำหลี่ฟางแสดงความเห็น ซูเหมยเองก็เห็นด้วยกับคำพูดของนาง ถ้างั้นมาช่วยท่านเหยอกันเถอะหลี่หลินเทียนเอ่ยขึ้น ได้ยินแบบนั้นซูเหมยก็กระตือรือร้นขึ้นมา มาพวกเจ้าฟังนะหลี่หลินเทียนดึงศิษย์น้องของตนเข้ามาใกล้ๆก่อนจะซุบซิบกับพวกนางอยู่ครู่หนึ่ง เมื่อได้ฟังหลี่ฟางก็พยักหน้าเข้าใจส่วนซูเหมยเหมือนจะรู้สึกตื่นเต้นอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้แล้วพูดขึ้นอย่างสนุกสนานว่า ฮ่าฮ่าถ้าศิษย์พี่รองกับเหลยจี้รู้เรื่องนี้ละก็คงจะต้องอิจฉาข้าแน่ๆซูเหมยหัวเราะคิกคัก หลี่หลินเทียนเห็นอาการของนางก็ได้แต่ส่ายหน้าศิษย์น้องของเขามีเพียงหลี่ฟางคนเดียวที่ว่านอนสอนง่าย คนอื่นๆราวกับหลุดมาจากป่า ไปเถอะไปลงมือกัน เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ หลังรับคำสองสาวก็แยกตัวออกไปเพื่อทำอะไรบางอย่าง ระบบเจ้าสำนักต่างมิติเป็นผลงานที่ช่องนิยายมือใหม่หัดแต่งขึ้นมาด้วยตัวเองเป็นครั้งแรกหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย และทางเราจะยินดีเป็นอย่างมากหากท่านแสดงความคิดเห็นกดถูกใจและกดติดตามให้กับเราช่องนิยายมือใหม่